สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ดูบอลฟรี Betsand ครับ ที่ดูบอลสดทุกคู่ ทุกลีกฟรีครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ วันนี้วันพุธที่ 16 สิงหาคมครับ มีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับ คู่แรกครับ สปาร์ตาปรากเสมอกับทางด้านโคเปนเฮเกน1-1 ครับ คู่ที่ 2 โมนชนะ KI ครากดวิก1-0 ครับ คู่ที่ 3 มาคาบี้ไฮฟาชนะสโลวานบราติสลาวา3-1 ครับ คู่ที่ 4 อาริสลิมาสซอน แพ้ให้กับรากูเชโตฮาวา0-1 ครับ คู่ที่ 5 ดินาโมซาเกร็บแพ้ให้กับ AEK เอเธน1-2 ครับ คู่ที่ 6 กาลาตาซาราย ชนะโอลิมปิจาและจุกจาน่า1-0 ครับ คู่ที่ 7 บัตคาโทโพลาแพ้ให้กับบราก้า1-4 ครับ คู่ที่ 8 เซอร์เวตเสมอกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์1-1 ครับ คู่ที่ 9 สดวอกราดแพ้ให้กับ PSV ไอโฮเฟน1-3 ครับ คู่ที่ 10 โอลิมปิกมาร์เซชนะพานาธิไนกอด2-1 ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับ ในศึกแรกครับยูฟ่าซุปเปอร์คัพคู่แรกครับแมนซิตี้พบกับเซบียาศึกต่อมาครับคาราบาวคัพอังกฤษ คู่แรกควีนปาร์คเรนเจอร์พบกับนอริชซิตี้ ศึกต่อมาครับอังกฤษคอนเฟอเรนคู่แรกครับเบรแฮมพบกับโซลิฮันออศึกต่อมาอังกฤษคอนเฟอเรนลีกใต้ คู่แรกฮาแวนพบกับเซนอันบันซิตี้ครับ ศึกต่อมาโปรตุเกสดิวิชั่น 2 คู่แรกครับซานตาคาร่าพบกับยูเนียนตอเรียนเซ่ ศึกสุดท้ายครับสกอตแลนด์เบนชาเลนครับ คู่แรกคินมานอกพบกับดัมบาตัน คู่ที่2คาไลพบกับสเตอร์ลิงครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากจะดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามหน้าเพจได้ที่ Betsand นะครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวัน ทุกคู่ให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครอยากดูเต็มๆได้ที่เว็บ Betsand ได้เลยนะครับ www Betsand นะครับ หรือว่าแอดไลน์ไปที่ @betsandbetsand นะครับ